จะสุ่มเกิบจระเข้กับเกิบฉลามก่อนจันมีอยู่แล้ว 95 โทเค็นจะเอา 2 คู่มันจะใช้อยู่ทั้งหมด 198 โทเค็นอ่ะจะต้องการอีกแค่ 103 โทเค็นนะคะ น่าจะใช้เวลาไม่เยอะ ไม่ต้องคาดหวังนะว่าจะกดแล้วจะได้รองเท้านะคะ คือเน้นแบบเก็บโทเค็นอย่างเดียวเนาะ198 โทเค็นเนี่ยได้แต่รองเท้าเช่า ตอนแรกจะมีเพชรอยู่เท่าไหร่ ไม่ได้ดูเลยว่าตอนแรกมีเพชรอยู่เท่าไหร่ 10,000 29,900มั้ง ตอนนี้หมดไป300 400ใครที่จะสุ่มนะคะ ประมาณ600เพชรได้1คู่นะ ก็คือ99โทเค็นนะคะ กรณีแบบดวงปกติก็คือเกลืออะแลกก่อน ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก เพราะว่ามันกดไม่ได้อยู่แล้วรองเท้าอ่ะ มันแลกกันหมดทุกคนอยู่แล้ว creator คนดงคนดังคนรวยคนจนคนสุ่มฟรีอะไร เอาโทเค็นมาแลกหมดค่ะ ไม่มีใครกดได้หรอกมาหลอกลวง